เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 91 นะ หลวงพ่อก็อยู่ที่ เบลเยียมอันนี้เขา ให้แต่ละประเทศ อันนี้ของประเทศจีนนะ ทำรูปแซกโซโฟนมาติดไว้มีทั้ง ข้างหน้าหลวงพ่อก็มีฝรั่งเศส ก็มีเยอรมันมีของอเมริกามีหลายประเทศนะทั้งสองฝากฝั่งถนน ก็คงจะเป็นสัญลักษณ์ที่ดีงาม นะถ้าเรามองดูแล้วก็ เสียงแซกโซโฟนตัวนี้มันก็ เป็นเสียงที่ เหมือนเสียงฝนที่ไร้หยดน้ำแล้วกันนะ หรือเหมือนเสียงที่ ไร้ การแบ่งแยกแล้วกันนะว่าเป็นของจีนของ อเมริกาของรัสเซียหรือของยูเครนนะ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดี ถ้าเราเข้าใจ โดยสัจธรรมของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันนะ ไม่มั่นหมายซึ่งเสียงไม่มั่นหมายในเสียง ไม่มั่นหมายโดยความเป็นเสียงทั้งหลายนะ วันนี้ หลวงพ่อก็ภาวนาประจำนะเวลาเดินอยู่ใน ต่างประเทศเนี่ย30 กว่าประเทศเนี่ยไม่รู้จะไปมั่นหมายเสียงของใครดีฟังไม่รู้เรื่องนะพอไม่มั่นหมายในความเป็นเสียงทั้งหลายเห็นไหม ไม่มั่นหมายว่าโสตวิญญาณ ว่าของเรานะ คือมันก็ไม่ใช่โสตวิญญาณของเราแล้วก็ไม่มั่นหมายซึ่งโสตวิญญาณ ไม่มั่นหมายในโสตวิญญาณไม่มั่นหมายโดยความเป็นโสตวิญญาณนะก็คือมันก็ไม่ใช่โสตวิญญาณพูดถึง ดูแซกโซโฟนนี่ที่มันจะเป็นโสตวิญญาณไหม หรือเสียงผู้คน เบลเยียม ลักเซมเบิร์กหรือเนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์สวีเดนเดนมาร์กที่เดินผ่าน นะไม่มั่นหมาย โดยความเป็นโสตวิญญาณและก็ไม่หมายโสตวิญญาณว่าของเรานะ เนี่ยมีเสียงเด็กๆเต็มไปหมด Thank you. Thank you. Thank you. Merci. Bonjour. Bonjour. นะแล้วนะไม่มั่นหมายอย่างนี้สบายไหมถึงจะมีคนเดินผ่าน แค่ โอเค นะเขามีครอบครัวกันมาช่วยกันเดินจะไปทางไหน เราก็ไม่ได้มั่นหมายอะไรกับเขานะ ว่าเป็นโสตวิญญาณว่าไม่เหมือนโสตวิญญาณว่าของเราอย่างนี้นะ ไม่มั่นหมายซึ่งโสตสัมผัส ไม่มั่นหมาย ในเวทนาจากเสียงเห็นไหม ทั้งเสียงแซกโซโฟนเสียงผู้คนนี่แหละไม่มั่นหมายในความเป็นเวทนาจากเสียง เดี๋ยวว่าจะเกิดอะไรขึ้นแหละถ้าไม่มั่นหมายว่าเป็นเวทนา จากเสียงไม่มั่นหมายเวทนาว่าของเรา ถ้าโยมดูแล้วโยมก็ไม่มั่นหมายเหมือนกันมันก็ไม่มีตัณหานี่ไง เพราะเวทนาดับเนี่ยโครงสร้างปฏิจจ์จะเหมือนเดิมทุกครั้งแหละ แต่พอมีตัณหาก็เสียงเรารู้ไม่ได้ เสียงผู้คนที่ เบลเยียม ก็ไม่มีนะเสียงผู้คนที่เนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ ลักเซมเบิร์กก็ไม่มีนะประเทศนี้ก็จะรวมกลุ่มกัน เป็นความเป็นเวทนาแล้วตัณหาก็ดับอุปทานก็ดับใช่ไหม ชาติก็ดับ มี ผู้คนสัญจรผ่านมามากมายนะ ดูแล้วก็ ไม่ได้ มี มั่นหมายด้วยความเป็นเวทนาแล้วเนี่ยข้อถึงสำคัญนะ ตัวตัณหามันจะดับคือมันก่อมันเข้ามาไม่ได้มันไม่สร้างปรากฏการณ์เพราะว่าถ้าเวทนาไม่เข้ามาพระเจ้ากระจับเนี่ย ตัณหามันก็ไม่เข้ามาถ้าตัณหาไม่เข้ามาในใจนะไม่ใช่ว่าพวกนี้ยึดพื้นที่แล้วนะไม่ใช่ในใจนี่มีตัณหาตลอดมันไม่เคยมีมาก่อนนะ ตัณหาไม่เข้ามาเห็นไหมเพราะมันไม่มีมาก่อน อุปทานมันก็ไม่เข้ามาที่ว่าเราก็ยืนอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดินทางมา ประชุมเรื่องสันติภาพในยุโรป อุปทานมีตลอดเวลาไม่ได้ยังไม่เคยมีมาก่อนถ้าไม่สร้างขึ้นมามันก็ไม่มีนะมันก็สร้างขึ้นมาจากอะไรก็จากตัณหานี่ไงอยากมันเป็นในใจนั้นถ้าตัณหามันไม่เข้ามาอุปทานมันไม่มีอาหารไม่มีโครงสร้างมันก็เข้ามาไม่ได้นะบางทีถ้าเราใช้คำว่าอาหารนะอาหาร คือตัณหามันก็เป็นอาหารให้กับอุปทานถ้า ตัณหาไม่มีอุปทานมันก็ไม่มีอาหารเนี่ยมันก็เข้ามาไม่ได้ในใจ แค่นี้ โอเค thank you มีคนผิวสีมีคนมุสลิมมีคนตะวันออกกลาง มีเยอะแยะไปหมดอะนะอุปทานมันไม่เข้ามาคือมันไม่ได้ไปแบ่งแยกไงว่าขันธ์ห้านี่เป็นคนผิวสีขันธ์ห้านี่เป็นคนตะวันออกกลางขันธ์ห้านี่เป็นคน เบลเยียมเป็นคนลักเซมเบิร์กเป็นคนเนเธอร์แลนด์หรือเป็นคน มุสลิมคนคริสต์คนไทยไม่ได้แบ่งแยกเลยไหมเนี่ยอุปทานขันธ์ห้ามันไม่เข้ามาแล้วหลวงพ่อจะไปก่อกรรม กับเด็กๆแถวๆนี้บ้างไหมเนี่ยผู้ใหญ่หรือคนผิวสีหรือคนตะวันออกกลางคนมุสลิมคนคริสต์ใช่ไหม ตัวภพการก่อกรรมมันก็เลยไม่เข้ามา กรรมดีกรรมชั่วไม่ไปก่ออะไรกันนะ จะไม่เป็นโลภโกรธหลงนะ แล้วจะไปเกิดบนสวรรค์นรกตรงนี้ไหมมันก็ไม่มีนี่ไง มันก็จะกลับมาโครงสร้างเดิมทุกครั้งอ่ะย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วเห็นไหม กิจที่ควรทำได้ทำ จบแล้วเนี่ย กิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีก็คือถ้าอุปทานไม่เข้ามาพระเจ้ากษัตริย์ภพก็ไม่เข้ามาถ้าภพไม่เข้ามาเนี่ยชาติ การเกิดสวรรค์นรกตรงนี้มันมีไหมตรงที่เท้าก็ตรงพื้นไม่มีนะตรงสะพานที่ ที่ เบลเยียมเนี่ยหลวงพ่อจะตกนรกตรงนี้ไหมเนี่ยจะขึ้นสวรรค์ตรงนี้ไหมถ้าตายตรงนี้จะไปไหนมันก็ไม่มี เพราะว่าอุปทานไม่เข้ามา ในใจนะ ความไม่เข้ามาชาติก็ไม่เข้ามาแล้วเราดูว่าอุปทานไม่จำเป็นต้องเข้ามานะจะไม่เป็นต้องเข้ามา อย่างนี้จะง่ายแล้วถ้าเจริญสติก็อุปทานไม่เข้ามา ภพก็ไม่เข้ามาชาติก็ไม่เข้ามานะก็ขออวยพรให้พวกเราทุกท่าน ปฏิบัติถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ จะถ่ายตัวเองไหม จะถ่ายรูปตัวเองไหมล่ะตั้งกล้องไปเดินดูก็ได้